ว่าด้วยการดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน คำว่าสมาทานเอง ในคำว่าสัตว์เกิดสมาทานวัดทั้งหลายเอง ได้แก่สมาทานด้วยตนเอง คำว่าวัดทั้งหลายอธิบายว่าถือเอาสมาทานคือยึดถือรับเอาถือยึดมั่นถือมั่นวัดเยี่ยงช้างบ้าง วัดเยี่ยงม้าบ้าง วัดเยี่ยงโคบ้าง วัดเยี่ยงสุนัขบ้าง วัดเยี่ยงกาบ้าง วัดเยี่ยงท้าววาสุเทพบ้าง วัดเยี่ยงพลเทพบ้าง วัดเยี่ยงปุณณพัฒบ้าง วัดเยี่ยงมณีพัฒบ้าง วัดคือการบูชาไฟบ้าง วัดเยี่ยงนาคบ้าง วัดเยี่ยงครุฑบ้าง วัดเยี่ยงยักษ์บ้าง วัดเยี่ยงอสูรบ้าง วัดคือการไหว้ทิศบ้าง คำว่าสัตว์เกิดได้แก่สัตว์นรชนมนุษย์รวมความว่าสัตว์เกิดสมาทานวัดทั้งหลายเอง คำว่าข้องอยู่ในสัญญา ย่อมดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน ได้แก่ จากศาสดา แรกไปหาศาสดาต่อมา จากธรรมที่ศาสดากล่าวสอน ครั้งแรกไปหาธรรมที่ศาสดากล่าวสอน ครั้งต่อมา จากหมู่คณะแรก ไปหาหมู่คณะต่อมา จากทิฏฐิแรก ไปหาทิฏฐิต่อมา จากปฏิปทาแรกไปหาปฏิปทาต่อมา จากมรรคแรกไปหามรรคต่อมา คำว่าผู้คล้องอยู่ในสัญญาอธิบายว่า ผู้คล้องคือติดเกี่ยวเกาะติดเกี่ยวพัน พัวพันในกามสัญญา พยาบาทสัญญา วิหิงสาสัญญา ทิฏฐิสัญญา เปรียบเหมือนสิ่งของ ข้องคือติดเกี่ยวแขวนเกี่ยวพัน ติดตรึงอยู่ที่ตะปูข้างฝา หรือที่ไม้แขวนฉันใด สัตว์เกิดนั้นก็ข้องคือติดเกี่ยวเกาะติด เกี่ยวพันพัวพันในกามสัญญา พยาบาทสัญญา วิหิงสาสัญญา ทิฏฐิสัญญา ฉะนั้นเหมือนกัน รวมความว่าผู้ข้องอยู่ในสัญญา ย่อมดำเนินไปลุ่มลุ่มดอนดอน